I miss all hate on her. I miss all hate on her. Miss all hate on her. Yeah, I miss.
เฮ้ยสวัสดีพ่อหนุ่มที่น่ารักทุกคนก่อนจะไปดูคลิปนะฮะก็ฝากกดไลค์นะแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งให้หน่อยนะฮะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับเจ้าของช่องนั่นเองนะฮะแล้วก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะครับผมเมื่อผมลงคลิปมานะเนาะนะก็ใครที่ทำแล้วนี่ครับก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะเนาะโอเคก็ไปรับชมคลิปได้เลย
โอเคนะครับผมกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับเราอยู่ใน map Legent of Speed นะครับผม ซึ่งแน่ๆล่ะที่ผมมาอยู่ map ไหนก็ต้องเป็นสคริปต์ map นั้นนะ ก็วันนี้ผมจะมาแจกสคริปต์ Legent of Speed ซึ่ง UI เหมือนในคอมเลยนะฮะ คือ จะบอกว่า UI อันนี้ดีโคตรก็พูดได้นะครับ ดีมากด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมลองแข่งก่อนแป๊บนึงนะฮะ คือ UI ตัวเนี้ยดีมากนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวก่อนเนาะ เดี๋ยวขอตัวแข่งแป๊บนึง ความไวของผมก็ สู้เขาได้ไหมเนี่ย โอ้ย โอ้โอ้ ก็ที่หนึ่งนะ <laughs> ที่หนึ่งนะไวเกิน <laughs> ไวเกินนะฮะก็ดู โอเคนะฮะก็อย่างที่บอกนะครับตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าผมจะมา แจกสคริปต์นะฮะ ซึ่งสคริปต์นี้ไม่ใช่ค่ายเดิมนะครับ เป็นคนละค่ายกันนะครับ แต่ว่า ผมไม่รู้ที่มาแน่ชัดนะครับ ว่าสคริปต์เนี่ย ใครเป็นคนสร้างนะครับ น่าจะเป็น ทางด้านของ เป็นสคริปต์ของชาวต่างชาตินะครับ ที่เป็นมือถือเนาะ ก็ จะรีวิวเลยไหมเนี่ย <laughs> โอเค ก็จะไปดูคลิปนะฮะก็จะไปดูผมรีวิว ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับ แล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ โอเค โอ้ยเสียงทำไมเป็นแบบนี้ ก็เราเปิด RCU ขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้มาตรงนี้นะครับผม อันที่3อันที่2ดิ แล้วให้คุณผู้ชมไปก๊อปสคริปต์นะ ใครที่ไม่รู้ว่าวิธีการก๊อปสคริปต์ยังไง เดี๋ยวผมทิ้งคลิปไว้ด้านล่างนะครับ คลิปสอนใส่สคริปต์นะฮะ แล้วก็สอนใช้งานโปร ก็สามารถไปดูคลิปนั้นจบ ค่อยมาทำ รันสคริปต์เล่นนะครับ เพราะว่าผมสอนครบเนาะ โอเค ก็สคริปต์ก็อยู่ด้านล่างคลิปผมเลยนะ แล้วก็วางสคริปต์ไปเลยนะครับผม ปึ๊บ เลื่อนลงมา ให้คุณผู้ชมมากดอันที่3นะครับ กดอันที่3นะฮะ ถ้ากดอันที่4รันไม่ขึ้นนะครับ ต้องกดอันที่3เท่านั้น เพราะว่า สคริปต์มันเขียนเยอะนะครับ แล้วก็กดรันอันที่3เลยนะฮะ ปึ๊บ นี่ UI ก็จะเหมือนในคอมเลยนะฮะ ซึ่งบอกเลยว่าเท่มากนะครับ ก็สามารถปิด UI ได้นะครับ UI ก็คือเป็นการปิดตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็นรูปลบเนาะ กดไปก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ UI นี้นะครับ สามารถฟาร์มได้ ทั้งหมดเลยนะฮะ ทั้งจะเป็นเมืองหิมะ หรือว่าเป็น ด่านลาวานะครับ หรือว่า ด่านสุดท้ายเนาะ ที่ยังไม่อัปเดตมานะฮะก็เป็นด่านสุดท้ายที่ผมสุ่มสัตว์เลี้ยงที่โหดที่สุดนั่นแหละ โอเค เราจะมารีวิวเลย พูดมากเกินไปละ อย่างแรกนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อย่างแรกอันนี้จะเป็น auto farm นะครับ ฟาร์ม เลเวลนะครับ ฟาร์มเวลนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็มันเพิ่มไวนะผมดูแล้ว เนี่ยดูดิ ปึ๊บ ปึ๊บ ประมาณ10 วิเลเวลขึ้นครั้งหนึ่งนะฮะ อย่างที่สองนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าคืออะไร อย่างที่สองคืออะไร ไม่มีอะไรนะครับ แต่จริงมันมีแหละ แต่เราอ่านไม่ได้นะครับ ก็ อย่างต่อไป อันที่สาม ผมอย่าเพิ่งกดเพราะว่ายังไม่อยากกดอันที่สาม มันจะเป็น KFK นะฮะ หรือยังไงไม่รู้ อ๋อ ผมรู้แล้ว มันคือ เพิ่ม เงินปะ เงินหรือเพชรนี่แหละนะครับ อันที่สองมาอันที่สี่นะครับ เปิดไป โอเค งั้นไม่เป็นไรนะครับ UI ที่ 2 ก็รีวิวไปแล้ว เป็น teleport นะครับผม UI มันในคอมเบรเลยนะครับผม โอเค UI ที่ 3 นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ เพราะผมก็ใช้ไม่เป็นเนาะ เรากดไปเถอะนะครับคนดู มันอาจจะเพิ่มอะไรอ่ะ โถแล้วจะให้กูวิ่งยังไงวะเนี่ยนะ มันตายอะคนดู เนี่ย มันตาย มันเป็นไรนะ กดไปเลยนะฮะคนดู โอเค UI อันสุดท้ายนะครับ ซึ่งมันอยู่ตรงนี้ คุณจะเห็นแดงๆไหมคุณลองพยายามกดให้ได้นะครับ มันคืออะไรตามจริงมันมีสุ่ม auto สุ่มสัตว์เลี้ยงนะ แต่ผมเปิดไม่ได้ดิเกมมัน bug โอเค งั้นออกเกมเข้าใหม่ดีกว่าเนาะ โอเค ที่ผมจะพูด กดออกมันดันใช้ได้นะครับผม นี่มันจะมี auto สุ่มสัตว์เลี้ยงนะครับ กดอันที่4นะครับ กดเปิดอันที่4เนาะ จะเป็น auto สุ่มสัตว์เลี้ยงเนาะ ก็มันจะอ้างอิงจากด่านที่เราอยู่นะครับ สมมุติผมอยู่ด่านที่ สุดท้ายนะ ด่านที่ สัตว์เลี้ยงที่โหดที่สุด มันมีตู้เดียวในด่านนี้นะครับ เมื่อเราเปิดอันที่4ปุ๊บ มันก็จะสุ่ม ตู้สัตว์เลี้ยงที่หายากที่สุดนะครับ สุ่มแบบ auto เลยนะฮะถือว่าดีมากนะครับ แล้วมันก็สามารถ เขาเรียกว่าไง ฟาร์มเลเวลได้นะครับ ฟาร์มเลเวลสัตว์เลี้ยงนะครับ แป๊บเดียวตันแล้วฮะ ผมได้ตัว2%มา1ตัวนะครับ ฟลุกหรือเปล่าวะ อ่ะ เดี๋ยวผมขอฟาร์มเลเวล มันจะไม่ขึ้นแล้วฮะ ทำไมถึงไม่ขึ้นเพราะว่าผมไม่ได้เปิดตรงนี้นะฮะปึ๊บ เห็นไหม โอเคอันที่สองก็คือฟาร์มเลเวลสัตว์เลี้ยงนะฮะ ส่วนอันที่สามจะเรียกกงล้อนะครับมาใกล้ตัวเราเนาะ นี่นะครับก็ฟาร์มไวนะครับผม ดูดิขึ้นไวมาก เป็นการฟาร์มเลเวลสัตว์เลี้ยงที่ ก็ที่สุดในด้านนี้แล้ว นี่นะครับ ถือว่ามันไวไหมผมก็ว่าไวนะ แล้วก็ยิ่งมาฟาร์มเลเวลด้วยนะครับ ก็ถือว่า สคริปต์ก็ god อยู่นะครับผมโกงเลยแหละ คือหักหน้าสคริปต์ คนที่ผมรีวิวไปเลยนะครับคือ คนสร้างสคริปต์คนไทยเนาะ ก็สคริปต์วาร์ปเขาก็ยังไม่ทำเนาะแต่เขาปิด UI ให้นะครับ คุณผู้ชมว่าไงผมว่ามันไวนะ ไวจะๆนะ ผมขอขายออกนะครับเพราะว่าเยอะเกิน นี่นะครับก็ฟาร์มเรื่อยๆนะฮะ หรืออยากให้ไวก็เปิดไว้หมดเลย <laughs> จริงนะครับเปิดให้หมด แล้วก็มาเปิดตัวนี้ด้วย สัตว์เลี้ยงที่เลเวลตันน่าจะ50เนาะ นี่นะครับ ก็ตามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโอเคนะครับคลิปนี้ ก็คงจะมีแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปทำคลิปหน้าเลยนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปไว้แล้วค่อยไปตัดต่อที่หลังเนาะโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับผม